สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำเมนูอาหารเที่ยงของเรานะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ สะดวกสบายใช้เวลาไม่นานนะคือจะบอกไว้ก่อนนะคะ เมนูในวันนี้ก็คือเมนูลาบนะคะ เป็นเมนูที่แบบทำทานบ่อยมาก แล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีเวลานะคะ เน้นไม่มีเวลามากนะคะ ก็คือชั่วโมงเร่งด่วนอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับบ้านเราแล้วนะคะ ก็จะทำบ่อยมากสำหรับเมนูนี้นะคะ คือส่วนผสมนี่คือง่าย ๆ มากเลยนะคะ ก็จะมีเนื้อหมูบดนะคะ แล้วก็จะมีง่ายๆเลยนะคะ สูตรเด็ดนะคะผงลาบค่ะ ที่เมลเบิร์นนะคะเขาก็จะขายหลายมี 2 ยี่ห้อที่เราเจอเนาะของโลโบแล้วก็อีกอันนึงของคนอสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ถือว่าสะดวกสบายนะคะในการทำลาบนะคะ ถ้าสมมติว่าใครต้องการแบบว่าคือใช้เวลานิดนึงนะคะ แบบรสชาติแบบถ้าถึงจริงๆเนี่ยก็คือต้องก็จะมีส่วนประกอบหลากหลายไปนะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่สำหรับพี่เองนะคะ เรามีเวลาน้อยนะคะ เราอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็ไปซื้อผงลาบมานะคะ แล้วก็ทำได้เลยนะคะ ก็อยากกินตอนไหนอยากทานตอนไหนก็ได้เลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูส่วนผสมที่พี่จะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ก็มีส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีผงลาบนะคะ อย่างที่บอกไปผงลาบนี้นะคะ เราไม่ได้โฆษณาแต่ว่าเราไปหาซื้อได้จากร้าน Grocery Asian Grocery นะคะ ก็คือในเมืองนี้หาได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Grocery ที่เมลเบิร์นมีร้านไหนบ้างเดี๋ยวตามไปดูคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทัวร์ว่า Grocery ที่เมลเบิร์นเนี้ยมีกี่ร้านมีร้านไหนที่แบบยอดฮิตสำหรับคนไทยที่เมลเบิร์นหรือว่าสำหรับนักเรียนไทยนะคะ แต่ผงลาบเนี้ยมันจะไม่มีที่โคหรือวูลี่นะคะ แต่จะมีที่ร้าน Asian บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีนะคะ ก็ต้องไปเดินสำรวจดูนะคะ จะมีร้าน grocery ไทยนะคะที่ QV นะคะที่เมลเบิร์นนี้ก็จะมีนะคะผงลาบก็มีหลายยี่ห้อให้เลือกเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีอะไรบ้างเนาะแล้วก็มีอันแรกเลยผงลาบขาดไม่ได้ค่ะ แล้วก็พี่จะใช้แบบทำง่ายๆเนาะแล้วก็ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูบดนะคะ พี่ซื้อที่เนื้อหมูบดคือพี่ก็ทำการแบบนะคะรวนมาแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้น้ำมันแล้วก็เนื้อหมูนะคะรวนให้มันสุกนะคะเสร็จแล้วหอมแดงเนี่ยค่ะ ก็จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ก็พี่ก็นิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามเนาะแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือนะคะ ผักค่ะ ผักในวันนี้ก็มีนี่ค่ะ ไม่รู้เรียกอะไรภาษาไทย แล้วก็มีผักสลัดแล้วก็มีแตงขาดไม่ได้คือแตงนะคะ ผักกับนะคะ ก็จะเป็นแบบถั่วยาวถั่วฝักยาวนะคะ ที่ถ้ากินด้วยกันนี่มันจะเข้ากันดีมากเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลยเนาะคือจริงๆแล้วนะคะ พี่ก็เป็นคนชอบทำกับข้าวไหมไม่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะ เราไปทำร้านอาหารไทยนะคะ เราก็รู้ว่าเรียนรู้ว่าเราทำกับข้าวทำยังไงบ้างนะคะ ที่อยู่เมืองไทยทำเป็นไหมทำเป็นค่ะทำเป็นแต่ไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่ทอดนะคะ ก็ตระกูลไข่ทำเป็นหมดค่ะ แล้วก็ส้มตำนะคะ ที่รสชาติใช้ได้เลยที่แบบชอบทำมากๆนะคะทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยเนาะเพื่อนๆเนาะก็นะตัดเรียบร้อยละ แล้วก็ใส่เยอะใส่น้อยก็ตามใจชอบแล้วกันนะคะผู้ชมพี่ก็นะคะ เนื้อหมูลงไปก่อนเนาะเนื้อหมูลงไปก่อน ใส่ให้หมดเลยเสร็จแล้วเอาอะไรใส่ก่อนดีเอ่ยเอานี่ใส่ก่อนไหมเอาใส่ไปก่อน ก็ตามใจใส่ทีหลังใส่ตอนไหนก็ได้เนาะ เสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวใจหลักผงลาบค่ะ ใส่เท่าไหร่ดี ใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย จำเป็นต้องเติมเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่จำเป็นต้องเติมเพิ่มนะ ก็เฮ้ยทำไมดูมันแบบว่ามันแห้งๆเนาะเพื่อนๆ เพราะว่าเราทิ้งไว้นานนะ มันก็เลยแห้ง อย่างน้อยให้มันแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกหรือว่าอาจจะเติมน้ำซุปด้วยหน่อยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราเติมน้ำหน่อยหนึ่งไหมจะได้แบบดูดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวจะเติมน้ำนิดนึง โอเค ให้มันแบบนิ่มนิดนึงนะเพื่อนๆ เติมน้ำหน่อยนึง ดูเหมือนน่ากินแหละสีได้เห็นปะสีแดงใช้ได้เลยก็คือนะ แค่นี้ละค่ะ ไม่ถึง 5 นาทีนะ เรา mix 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 เราต้องชิมก่อน ขอชิมก่อน เดี๋ยวแม่ขอชิมก่อน เปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำเผ็ดนำ แล้วก็เค็มใช้ได้ <laughs> จริงๆแล้ววันนี้นะคะ ไม่ได้หุงข้าวเหนียวเลยก็หุงข้าวสวยธรรมดา อร่อยค่ะเพื่อนๆนะ confirm ว่าอร่อยจริงๆดูสีก่อน เห็นไหม นี่คือเมนูเร่งด่วนของพี่นะสำหรับข้าวเที่ยงวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ โอเคเราก็จะเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วไม่ต้องเติมอะไรนะเพื่อนๆนะคือแบบง่ายมากเลยรสชาติคือเหมือนกับลาบบ้านเราเลยค่ะแต่อาจจะแบบว่าไม่ใช่แบบว่ารสชาติบ้านๆหน่อยแต่ว่ามันคือมันก็ได้นะคะรสชาติในเมืองนะแล้วพี่รู้ได้ไงรสชาติในเมืองกับบ้านๆเป็นยังไงเราก็มาจากบ้านนอกเราก็จะรู้ว่ารสชาติบ้านๆมันจะเป็นยังไงแต่ว่าอย่างว่าเราจะให้เหมือนแบบว่าเหมือนที่ไทยเลยมันก็ไปมันได้ยากนะคะเพราะว่าที่นี่เราด้วยที่ส่วนผสมเราก็บางอย่างมันก็หายากบางอย่างมันก็หาง่ายเนาะเราก็เอาที่เราพอหาได้แล้วกัน แล้วก็เสิร์ฟลงไป เนาะ นะ ดูสิสวยสีสวยมากเลย แต่สีก็สวยมากเลยนะของโลโบ เป็นเมนูที่กินคนเดียวนะคะทำคนเดียวกินคนเดียวค่ะไม่มีใครกินด้วยเพราะว่ามันเผ็ด <laughs> ลูกก็กินไม่ได้นี่ค่ะก็จะเสร็จแล้วนี่จะเป็นเมนูลาบนะคะสไตล์นะคะเมนูลาบอันนี้เป็นเมนูที่นะคะทำง่ายแล้วก็เป็นสูตรเร่งด่วนนะคะสำหรับแม่บ้านที่อยู่ต่างเมืองนะคะค่ะนี่ค่ะ เมนูลาบ ดูสิก็สีจะได้เนาะ ดูดิ เราก็เสิร์ฟกับข้าวสวยทีนี้เราก็ไปเสิร์ฟกับข้าวสวยนะคะทานกับข้าวหอมมะลิที่เราหุงไว้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆอีกเมนูหนึ่งนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะสำหรับพี่ที่อยู่ที่นะคะเมลเบิร์นนะคะส่วนผสมต่างๆนะคะในเมืองนี้มันก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกนะคะเมนูแบบเยอะมากถ้าสมมติว่าน้องๆนะคะไปซื้อพวกเขาเรียกว่าเครื่องแกงพวกผงต่างๆนะคะก็จะมีเลยที่ร้านไทยนะคะก็จะมี Thai Grocery ที่เมลเบิร์นนะคะก็มีเกือบทุกอย่างเลยนะคะเหมือนที่ขายแบบว่าเรายกอะไรนะบิ๊กซีโลตัสนะคะมาไว้ที่เมลเบิร์นเลยนะคะใครที่ว่างนะคะก็ไปเดินสำรวจได้นะคะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะว่าที่ Thai Grocery นะคะไทยซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยที่เมลเบิร์นเนี่ยเขาขายอะไรบ้างพูดง่ายๆเลยว่าของบางอย่างถ้าเราไปที่ไทยเราไม่สามารถซื้อได้นะคะแต่ถ้ามาอยู่ที่เมลเบิร์นคุณสามารถซื้อได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จบไปที่เมนูกับข้าวนะคะ ง่ายๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ข้าวของอะไรมันก็แพงขึ้น ถ้าสมมติว่ามีเขาเรียกว่าทำกับข้าวเองได้เราก็ทำไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ แต่ละ meal นะคะ คือแต่ละคาบที่เมลเบิร์นเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติเราไปกินคนเดียวเนี่ยขั้นต่ำนะคะ เราจ่ายไปคือ 1 เมนูถ้าเราไปร้านอาหารนะคะ ก็ไม่ต่ำกว่า 20 กว่าดอลนะคะ ก็ถือว่าแพงเหมือนกันขนาดชูชิ 1 ชูชินะคะ 1 ชิ้นชูชิที่เมลเบิร์นนะคะ ในใจกลางเมืองเลยก็คือในตัวเมลเบิร์นเลยเนี่ยตกอยู่ที่ชิ้นหนึ่งประมาณ 4.2 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ 1 ชูชิ 1 roll ชูชินะคะ ถือว่าแพงเหมือนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในเมืองกันเนาะเดี๋ยวไปเดินว่ามีร้านอาหารอะไรที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากรู้นะคะว่ามันมีร้านอาหารอะไรบ้างที่ในเมลเบิร์นบนถนนที่คนเขาเดินเยอะๆนะคือช่วงกลางวันประมาณเที่ยงบ่ายถึงบ่ายโมงเนี่ยคนจะเดินเยอะมากคือคนเขาออกไปหากับข้าวกินเนาะอย่างเช่นคนทำงานออฟฟิศหรือว่าคนนักเรียนที่เรียนนะคะ ก็มีร้านเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆทยอยไปดูนะคะ ไปทัวร์ร้านกันเนาะว่ามีร้านอะไรบ้างค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปเดี๋ยวพี่จะกินข้าวแล้วล่ะ พี่เอาข้าวมาแล้วพี่หุงข้าวอยากรู้ไหมว่าข้าวพี่หุงสวยไหมนะนี่คือข้าวที่พี่หุงเรียบร้อยแล้ว นี่ ข้าวสวย เอาแล้วพี่จะเอาช้อนที่ไหนตักล่ะ โอเค เสียดายเนาะวันนี้นะพี่ไม่ได้หุงข้าวเหนียวนะพี่ก็ข้าวสวยข้าวสวยแล้วกันหุงสวยมากเลยเห็นปะ ร้อนมากเลย แล้วก็เฮ้ยร้อนมากเลยขอจับนิดนึง ข้าวพี่หุงสวยมากเลยเพื่อนๆคือหุงไม่เยอะนะหม้อหุงข้าวที่นี่ราคาเท่าไหร่รู้ปะที่พี่หม้อหุงข้าวที่ประมาณ14 ดอลก็ซื้อได้แล้ว ไม่ต้องหิ้วมาจากเมืองไทยนะเพื่อนๆมีที่นี่มีหมดค่ะ ราคาก็ไม่แพงนี่หม้อหุงข้าวเนี่ยสำหรับ 1.5 ลิตรหรือเปล่าที่พี่มีอยู่เนี่ยนี่ก็ข้าว เดี๋ยวข้าวสวยของพี่ มาอยู่นี่นะขาดข้าวไม่ได้นี่ สวยปะสวยเนาะ กินไม่เยอะแล้วก็นิดเดียวไปก่อน ข้าว เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะโอเคบาย